อ่าครับพี่น้อง
ถ่ายให้
ไอ้มื้อนี้หมวยน้อยเฮาก็ได้กระทงครับอืมมื้อนี้ มาเบิ่งก่อน มานะครับ อันนี้ทั้งทิศไอ้ตะวันออกเนาะ มื้อนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง
หนูจะถื
สวยมาก
วันที่สิบเก้าพฤศจิกาสองห้าหกสี่
อ ถือกระบอก
ครับเอาไว้หน่อยเฮาเนี่ยเพิ่นก็ได้กระทงตัวแต่ว่า ได้เทียนได้ธูปยังบ่บ่มีดอกไม้ประดับ เอาเอาขนมใส่ แล้วก็สิไปลอยอยู่สระหลังบ้านพ่อปลาได้กินขนม อาหมวยน้อยดีใจบ่ครับ หืม อ้าวอาหมวยน้อยคุยแหน่ อาหมวยน้อยเอาพี่วิวด้วยล่ะไอ้รีวิวอันกระทงด้วยล่ะรีวิวกระทงด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา รีวิวกระทงกันนะคะ
คุณแม่เอาเทียนมา
อืมเพียงเราใส่แล้ว เราใส่เราจะไปจุด
ไปยังไม่ได้
<laughs> ครับพี่น้องตอนนี้มือเติบเลยครับไอ้ อาหมวยน้อยกับสาวน้อยครับย่างมาพูนตั้งแต่ไอ้มาทางหลังบ้านเนาะกันไกลเติบอยู่
อย่ามาใกล้นะคะ
มันสิบ่เป็นร้อยเมตรผมบ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาใกล้ไฟ
ย่างมา
แต่
ค่ะ
สิมาลอยกระทง
น้องหนูยืน
อันนี้กระทงกระทงสองอันของอาหมวยน้อย
ค่ะ
<laughs> ย่างมาถึงห้องถึงไห้หญ้าเกี่ยวขา <laughs> อาหมวยน้อยละหันมารีวิวกับเพื่อนๆด้วยล่ะใส่หันเห็นหน้าอาหมวยน้อยเด้นะอาหมวยน้อยอีหล่าสิมาหยังบอกเพื่อนๆด้วยอีหล่าสิมาหยัง
ลอยกระทง
นานโอ้ยร้องเพลงด้วยล่ะร้องเพลงด้วย
ลอยลอยกระทง
เยี่ยมอืมแม่แม่ตบมือ
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
เออ แม่แม่อืม
อาเธอนั่งเกะอกมาลำวง
เยี่ยม เออส่องหน้าหมวยหน่อย เออ
ลำวงบนลอยกระทง
โอ้ยเก่งหลาย
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
อืม <laughs> ตบมือตบมือ
ไปคราวนี้ป๊าป๊า
กด กดไลค์ด้วยอาหมวยน้อยกดไลค์ด้วยค่ะเบิ่งดู
อืมอืมน้อยมีอันนี้ด้วย
ไอ้ไอ้มีเงิน <laughs> ให้ฮักกระเดียวร้องเพลงเสย <laughs> เออเอาเดี๋ยวเออ
อ่ะ